ครับนี่คืออะไรครับ นี่คือผ้าขาวม้านะครับผม ผ้าขาวม้ามันมาพาดอะไรอยู่แถวนี้ <laughs> เอฟ ซี มันเป็นห้องขึ้นสวรรค์ หรือห้องปลดทุกข์นั่นเองนะครับผม เนาะส้วมเคลื่อนที่ของเรา นั่นก็คือนะครับอาวุธของเราต้องมี นี่นี่นี่ ใช้ขุดครับขุด นี่ขุด เพื่อได้ขึ้นสวรรค์ครับถ้าหากเราไม่ได้ถือไม้ตัวนี้เสียมตัวนี้ครับเราจะเป็นทุกข์ เนาะแล้วก็ไปที่อาบน้ำด้วย ครับ นี่ เดี๋ยวจะถ่ายภาพ ครับบรรยากาศให้ดู ที่เรามีทั้งห้องนงห้องน้ำนะครับ บางท่านนะครับอาจถามผมว่า รถมีห้องน้ำไม่มีครับนี่คือห้องน้ำเรา ห้องอาบน้ำนะครับ เอฟ ซี เราทำขึ้นชั่วคราวครับเราถึง ขึ้นชั่วคราวตอนนี้นี่แม่ครูก็จะอาบน้ำนะครับ เนาะผมก็ อาจจะไปเป็นคนรับใช้นะครับเพราะว่าแม่ครูก็เปรียบเสมือน นะคนใช้ เนาะ ส่วนผมนี่เป็นขี้ข้าครับจะตักน้ำมาให้อาบ อ่ะเดี๋ยว แม่ครูจะเข้าไปอาบน้ำครับเอเข้าไปแล้วคนถามบ่อยนักว่ามีห้องน้ำไหมมี นี่ <laughs> สิดูเอา เนาะนี่น้ำผมตักมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ครู อาบน้ำเนาะวันนี้บอกว่าจะอาบน้ำสระผม ไม่รู้ว่าสิบถังนี่จะเสร็จไหมเนาะ เออ นี่คือนะครับเมียก็เปรียบเสมือน รับทาสรับใช้นะเอาทาสนะครับ ส่วนผมก็เป็นคนรับใช้นะครับเอา นี่ อาบ อาบลงไป ตอนอาบนี่ก็ต้องระวังนะครับผมก็ต้องไประวังเพราะคนเที่ยวมาดูรถ หนังขายยาเราตลอดเลย เมื่อเช้านี่ ผมเกือบเจอแจ็คพอตนะครับผมเพราะว่าเขามาดูตั้งแต่เช้าเลยอ่ะอาบตามสบาย เมียก็อาบน้ำครับตอนนี้ถังที่หนึ่งผ่านไปครับไม่รู้ว่าจะกี่ถังนะครับเมียก็เปรียบเสมือนคนใช้นะครับผมเป็นคนรับใช้ครับผมอ่ะมาอยากกี่ถังก็อาบ เก็บสระผมด้วยนะครับผม อ่ะ
มาก
โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่คือห้องน้ำของเรานะครับห้องอาบน้ำ ห้องขึ้นสวรรค์ด้วย ถังที่สองผ่านไปนะครับผม
โอ้อากาศเย็น
เออ เอาอาบลงไป
สระผมมาก โอ้ย
มองนี่แล้วมันจะคักก็มองพุ่นเลยนี่
แม่น
เออ กว้างพร้อมเด้
กว้างนำ
มองหันผัดบ่มีคอยมีหาดนะ หลังจากแม่ครูอาบเสร็จแล้วนะครับพ่อครูจะอาบด้วยนะครับผมสระผมด้วย น้ำใสมากเลยครับ เรียบร้อยเย็นสบาย เอฟ ซี เอ้ยสระผมด้วยครับผม เอ้ชีวิตของครูใหญ่ยาว มาเที่ยวนะครับผม ทำคลิปด้วยเอาไปให้ เอฟ ซี ได้ดูด้วยนะครับเราก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เนาะ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วครับเราก็กินข้าวกินข้าวแล้วเราก็จะเดินทางกลับครับผม ผมว่าจะไปอีกที่ที่หนึ่งปรากฏว่าไปไม่ได้ น้ำยังท่วมถนนอยู่ครับ เอาไว้คลิปต่อไปหรือโอกาสต่อไป ที่ไหนนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เย็นสบาย